สวัสดีค่ะ วันนี้ Friends Japan จะมาสอนวิธีเย็บหน้ากากผ้านะคะ สิ่งที่เราต้องใช้เลยอันแรกก็คือผ้านะคะ1ผืนนะคะ แล้วก็ยางยืด2เส้น ส่วนที่3ก็จะเป็นลวดนะคะ ลวดตัวนี้นะคะเราก็เอามาจาก หน้ากากอนามัยที่เราใช้แล้วนะคะ เราก็ตัดเอาลวดออกมานะคะ ตอนแรกนะคะ อันนี้ผ้าด้านบนนะคะ เราก็ ตีเส้นนะคะ เส้นที่1วัดลงมา1เซนนะคะ แล้วก็ตีเส้น เส้นที่2วัดลงมาอีก1เซนนะคะ ส่วนเส้นที่3วัดลงมา2เซนค่ะ อันนี้คือด้านหัวนะคะ ส่วนด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายเราก็ เส้นที่1 1เซน เส้นที่2 1เซน แล้วก็เส้นที่3 1เซนนะคะ อันนี้คือด้านท้ายนะคะ ขั้นตอนเย็บ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็พับเส้นที่1ลงมาที่เส้นที่2นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็รีดนะคะ เอาเตารีดรีดนะคะ แล้วก็ไปเดิน ตะเข็บค่ะ เย็บตะเข็บ ตรงหัวเราก็ย้ำนะคะ ย้ำตะเข็บเพราะว่าจะได้ไม่หลุดนะคะ เย็บลงมา จนถึง ปลายผ้านะคะ ตรงนี้ก็ย้ำท้ายอีกครั้งหนึ่งนะคะ เย็บหัวเย็บท้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือพับ ผ้านะคะ ลงมาแตะที่เส้นที่3นี้นะคะ ห่างจากตรงนี้2เซนนะ พับลงมาแตะที่เส้นที่3นะคะ แล้วก็รีดค่ะ ใช้เตารีดรีดนะคะ เมื่อรีดเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอา ลวดนะคะ ตัวนี้ เราพับผ้าครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ พับผ้าครึ่งหนึ่ง ตัวนี้คือจุด ครึ่งหนึ่งนะคะ เราก็เอา ลวดค่ะ ใส่เข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็เอาเข็มกลัด นะคะ ล็อกไว้ อันนี้คือ ปลายลวดนะคะ เราก็ทำ ล็อกไว้เหมือนกันนะคะ เอาช็อกขีดผ้ามาเขียนนะคะ อันนี้เป็นปากกาล่องหนโดนความร้อนก็จะหายไปนะคะ โอเค นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ กัด ผ้านะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็ เย็บนะคะ ย้ำหัวท้ายนะคะ เลือกมาตัวนี้เรามีลวดอยู่นะคะ ลวดอยู่ตัวนี้ มาถึงท้ายนะคะย้ำหัวย้ำท้ายเสร็จแล้ว เราก็ล็อกลวดเราไม่ให้เขยื้อนนะคะล็อกหัวแล้วก็ล็อกท้ายนะคะ เมื่อเราเย็บเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้คือด้านบนนะคะเย็บเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือฝา ปิดกระเป๋านะคะเพราะว่าเราจะทำกระเป๋า ใส่ฟิลเตอร์ใส่แผ่นกรองด้วยนะคะ ด้านชายที่เราขีดเส้นไว้นะคะเราก็ทำเหมือนด้านบนเลยนะคะก็คือเส้นที่1พับมานะคะเสร็จแล้วเราก็เย็บ นะคะ ย้ำหัวเดินเส้นประมาณ2-3 มิลนะคะ แล้วก็ย้ำท้ายนะคะ เมื่อเย็บเสร็จแล้วนะคะ เราก็พับลงมานะคะมาโดดเส้นที่3นี่นะคะ แล้วก็ เอาเตารีดรีดนะคะ โอเค รีดเสร็จแล้วเราก็ไปเดินตะเข็บ เมื่อเราเย็บเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะอันนี้คือด้านบนนะคะด้านหัวนะคะที่เราใส่ลวดไว้นะคะแล้วก็อันนี้คือด้านล่างไม่มีลวดนะคะ ด้านตรงนี้ไม่มีลวดนะคะเสร็จแล้วเนี่ย ถ้า ทำเนี่ยตรงเนี้ย ถ้าเราเย็บเสร็จแล้วตรงนี้คือฝากระเป๋า ด้านหัวคือฝากระเป๋าแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นมันก็จะปิดมาแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้แล้วก็เปิด ใส่แผ่นกรองอยู่ข้างในนะคะ เราก็ วิธีทำก็คือ เอาตรงฝาเนี่ยนะคะเปิดขึ้นมานะคะ แล้วก็เอาเข็มหมุดหรือคลิปหนีบผ้าก็ได้นะคะ หนีบไว้นะคะ หัวท้ายกลางหนีบไว้เลย คลิปหนีบเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็กลับผ้านะคะเอาผ้าด้านสวยออกมานะคะ เสร็จแล้วเราก็พับค่ะ ตรงนี้นะ เราใช้ผ้านะคะ วางไว้ใต้ตะเข็บ ของแผ่น ที่เราหนีบไม้หนีบตัวนี้ไว้นะคะ ส่วนหัวเนี่ยนะคะ วางให้ชนกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตรงชายผ้าเนี่ย เราก็ใช้เตารีดรีดค่ะ ต่อไปเราก็จะใช้ นะคะ เอายางยืดนะคะ วาง ที่ปลายผ้า ที่เรารีดตรงนี้ไว้นะคะ แล้วก็เอาเข็มหมุดค่ะ กลัด ระวังนิ้วด้วยนะ นี่นะคะ แล้วก็ ยางยืดเราจับระวังอย่าให้มันบิดนะคะ ส่วนอีกอันนึงเราก็วางไว้ส่วนหัวนะคะ ตรงนี้นะ แล้วเราก็เอาผ้า นะคะ ปิด ตรงนี้ ให้มันพอดีกับตะเข็บข้างบนนะคะ ส่วนหัวนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าไปเลยทับแล้วเดี๋ยวเวลาเราปิดฝากระเป๋าเราจะปิดไม่ได้นะ อันนี้ก็ กัด ยางยืดนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ ข้างในตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็เย็บนะคะ ตัวนี้เป็นยางยืดนะคะ ตรงยางยืดเราต้องย้ำตะเข็บนิดนึงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลุด ใส่ไปบ่อยดึงแล้วมันจะหลุด เราต้องย้ำยางยืดเยอะๆนะคะ ก็เดินตะเข็บมานะคะ ประมาณ1เซนนะคะ เดินมานะคะ แล้วตรงนี้ก็มียางยืดอีกนะคะ ตรงนี้เราก็ย้ำ สองด้านทำเหมือนกันค่ะ นี่เราก็เย็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ยางยืดด้านข้างนะคะ เดี๋ยวเรามากลับดูกันนะคะ นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ด้านใน อันนี้ด้านนอกนะคะ กระเป๋าก็จะเป็นตรงนี้นะคะ ที่ใส่นะคะ แต่ยังไม่เรียบร้อยนะคะ เราต้องทำตรงนี้ตรงฝากระเป๋านะคะ เราจับตะเข็บออกมาให้หมดนะคะ แล้วก็ เย็บ เอาเข็มกัดกัดนะคะ เข็มกัดหรือคลิปก็ได้นะ นี่ แล้วเราก็เดินนะคะ เดินตะเข็บ เดินตะเข็บตัวนี้นะคะ เย็บล็อกฝากระเป๋าไว้ไม่ให้มันกระเดิดออกมานะคะ สองข้างทำเหมือนกันค่ะ โอเค ฝากระเป๋าเราก็เย็บล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ สองข้าง นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ต้องวัดนะคะ เราก็จะตีเส้นนะคะ วัดจากข้างบนลงมานะคะ 3.5 เซน เส้นที่ 2 1.5 เซนนะคะ เส้นที่ 3 3.5 เซน แล้วก็เส้นที่ 4 1.5 เซนค่ะ ขั้นตอนนี้ก็คือเราจะพับจีบนะคะ เราก็พับเอาเส้นแรกก่อนนะ 1.5 ไอ้ 3.5 นะคะ เส้นที่ 1 เอา นิ้วเรารีดก่อนก็ได้นะคะ จะได้รีดทีเดียว แล้วก็เส้นที่ 2 นะคะ เราก็พับลงมานะคะ พับตามเส้นนี้เลยนะ เส้นที่ 2 แล้วก็เอานิ้วรีดก่อน นะคะ เสร็จแล้วเอาเข็มหมุดกัดไว้ก่อนก็ได้นะจ๊ะ แต่ต้องระวังนะคะ มันจะชอบทิ่มมือแหละ นะคะ เส้นถัดไปนะคะ เส้นที่ 3 นะคะ เราก็พับเหมือนกันนะคะ พับอย่างนี้ กรีดมันก็ได้อย่างนี้นะ แล้วเส้นล่าง เส้นที่ 4 นะคะ ก็พับ เข้ามาอย่างนี้ ให้รอยขีด อยู่ที่เส้นที่ 3 ตรงนี้ แล้วก็เส้นที่ 4 ตรงนี้เนาะ ให้ดูชัดๆตรงนี้เนาะ เส้นที่ 4 นะคะ ตัวนี้เนาะ เราก็พับ แบบนี้นะคะ เซนมันต้องได้ 9 เซนนะคะ โอเค ต้องระวังนิ้วเนาะ เข็มหมุดชอบตำนิ้ว นะคะ เย็บล็อกสองข้างนะคะ ทำเหมือนกันนะคะ ย้ำหัว ย้ำท้าย เย็บตะเข็บ ด้านล่าง หน้ากาก หน้ากากผ้านะคะ คุณหมอบอกว่าให้พกวันละ 2-3 อันนะคะ เพราะว่าบางครั้งเวลาเราออกเดินทางข้างนอก เราโดนใครไอจามใส่เรา เราจะได้เปลี่ยนหน้ากากผ้าทันที เพราะว่าหน้ากากผ้ามันจะไม่มีสารกันซึมเหมือนหน้ากากอนามัยนะคะ ฉะนั้นเมื่อมันโดนสารคัดหลั่งปุ๊บเนี่ย มันก็จะซึมเข้าสู่ผ้าแล้วก็เข้าตัวเรา ฉะนั้นเราควรพก เผื่อเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็กลับมาก็ซักทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคให้เรียบร้อยนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยมีสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากไข้หวัดนะคะ แล้วก็โควิดด้วยนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ